ใช่
เป็นข่าวเกี่ยวกับพิธีกรชื่อดังคนหนึ่ง
อืมอืม
แอบมีเมียครับ
อืม
แล้วก็พาไปฝากครรภ์
อืม
กำลังจะเป็นพ่อภายในอีกไม่กี่วันครับอ่าหลายหลายเล่มก็ลงชื่อย่อวาแหวน
อืม
บางคนก็บอกชื่อย่อออ่าง
อืม
บางคนก็บอกชื่อย่อชื่อเล่นภาษาอังกฤษว่าโอ
อืม
ใครก็ไม่รู้ครับ
โอ้โหไม่รู้เลยนะ
วันนี้เนี่ยจะมาสัมภาษณ์เขานะครับเจาะลึกเลยว่าเขาเป็นใครอ่า
อืม เออ ได้ครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับเขาชนิดที่แบบว่าเกาะแคะขุดคุยใช่ออกมาคุยกันเลยว่าไอ้คนนี้มันเป็นใคร
อืม มันเป็นใคร
ทำไมมันไม่ยอมรับว่ามันมีเมียแล้ว
ไม่ยอมเปิดเผย
ทำไมเนี่ยมันต้องทำตัวแบบนี้แล้วก็เตรียมตัวยังไงในการที่จะเป็นพ่อคน
อืม ถูก
อ่าแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับจากพิธีกรสุดยอดของเมืองไทยแล้วนะครับเมื่อครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้มารายการเราไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
วันนี้มาอีกแล้วนะครับเป็นเกียรติอย่างอย่างยิ่งกับรายการสะบัดช่อของเราวันนี้เวทีสะบัดช่อนะครับขอต้อนรับครับคุณอาดำรงพุทธา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณคุณอามากนะครับให้
สุคนสวัสดีครับ
วันนี้
เกียรติกับรายการของเรา
อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้ฉลองครบรอบสามสิบปีไปแล้ว
อ่า ครับ คืออย่างนี้หลังจากออกรายการแล้วเนี่ยทุกประเทศที่ไปคือมีภารกิจต้องไปเจอคนไทย
ครับ
และคนไทยทุกคนที่เจอผมก็จะมาบอกว่าโอ้ดูรายการคู่สร้างคู่สมสามสิบปีของสมัครช่อสนุกมากเลย
อืม โอ้
ก็เลยพอคุณนุ้ยบอกชวนอยากจะมาให้คุยกับรายการนี้
ครับ
ก็บอกอยากจะมาเพราะอยากจะมาบอกข่าวนี้
อืม
แล้ววันนี้เราเชิญคุณอามานี่ส่วนหนึ่งก็เพราะคุณอามีความเชี่ยวชาญด้วย
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของ
ที่จริงมันพ้นวัยที่จะมาพูดเรื่องผัวผัวเมียเมียนะฮะแต่ว่าแต่ว่าด้วยเหตุที่บอกสองอย่างนี้เลยอยากมาอยากมาขอบคุณและอยากมาเล่าให้ฟัง
แหม ไม่ไม่ได้ครับแบบนี้ก็ ครับ
คราวนี้เมื่อวันที่สิบหกวันศุกร์ที่สิบหก
ครับ
เหยียบ
เหยียบเมืองไทยปั๊บ
สนามบินสุวรรณภูมิเวลาเที่ยง
ครับ
เสี่ยง
ก็พลุงพลังมาก็ผ่านร้านขายหนังสือพิมพ์ในสนามบิน
ครับ
แวบเห็นเฮ้ยนั่นมันโอนี่ทำไมยืนร้องไห้ซับน้ำตาอยู่
ฮะ
อย่างนี้เลยครับท่าแบบนี้เลยครับ
ในหนังสือพิมพ์ใช่ไหมผมก็ใจมันก็โอเลยวรุษวรธรรมนี่แหละ
อ๋อเหรอครับครับ
ก็รูปน้องนะพี่ก็จำได้
อ่า
อ่านข่าวหน้าหนึ่ง ประกาศตั้งชื่อลูก
เอ๊ะยังไง
เอ๊ะ เอ๊ะมันยังไง
วรุษ
มีโหวตประกาศตั้งชื่อลูก
ตั้งชื่อลูกด้วย
เออ
อ่านไปอ่านมาเอ๊ะเมียเป็นได้กับหลินหุยหรืออะไร นี่งง
นี่เลยหนังสือพิมพ์อยู่นี่เลย นี่ครับอ่าเห็นไหมครับ
อืม
ฮะมีรูปหลินหุย
เห็นไหมครับ
กับแม่กับแม่ลูกเขา นะฮะ
นี่
นี่
ซับน้ำตาอยู่ครับ
ครับน้ำตาแต่ที่ผมเห็นแวบแรกเนี่ยก็เลยงงก็เลยรีบซื้อเลย
ยิ้มอยู่ อืม
อ่า
เดี๋ยวสรุป
แต่วันนี้จะจะจะไม่งงนะครับอ่าครับ
สรุปวันนี้ผมมาในฐานะอะไรฮะ
นั่นแหละฮะผมยังงงอยู่เลย
วันนี้
เออ
ในฐานะที่คุณอาเป็นเรียกว่าเป็นพิธีกรทอล์กโชว์ที่ถือว่าเป็นตำนานเลย
อืม
ครับขอบคุณนะ
ของเมืองไทยเลยเกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้านก็เรียกว่าผัวผัวเมียเมีย
ครับ
อ่า
เรื่องครอบครัว
มีประสบการณ์สูง
ครับเอาข้อสงสัยผมก่อนข้อสงสัยผมก่อน
มา
ข้อสงสัยของคุณอาก่อนเลย
หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่า พาสาวอายุตั้งท้องได้แปดเดือนไปฝากท้องเนี่ย
ครับ
ผมฟังแล้วมันขัดความรู้สึกเพราะเคยมีเพราะผมมีเมียมีลูก
ครับ
ไอ้ถ้าไปฝากท้องนี่มันต้องไม่ใช่แปดเดือนน่ะ
ไม่ใช่แปดแล้วฮะ
เลยฮะ
มันต้องจริงๆแล้วผมฝากตั้งแต่สามเดือน
โรงพยาบาลไหนฮะ
โรงพยาบาลสินแพร่ครับ
ระหว่างนั้นคุณพาไปบ่อยๆไหมครับ
ก็ไปบ่อยฮะไปบ่อยเพราะว่ามันต้องไปทุกเดือน
อืม
ไปทุกเดือนฮะ
แต่คุณก็ไปทุกที
ผมก็ไปทุกที
จึงถามว่าเหตุไฉนจึง มาเป็นข่าวเมื่อตอนแปดเดือน
ผมคิดว่าหลังจากที่มีข่าวลือในอินเทอร์เน็ตนะฮะว่า มีพิธีกรชื่อดังอักษรออ่างชื่อจริงวอแหวนอะไรเงี้ย
ฮะ
มีมีภรรยาแล้วเป็นนักศึกษา ตอนนี้ท้องได้แปดเดือนแล้วก็ เอาไปเก็บไว้ที่เชียงใหม่
อ่า
อะไรอย่างนั้น
ฮะ
ทีนี้ก็คนเขาก็จั่วกันแล้วไงว่าออ่างแล้วชื่อจริงวอแหวน
ก็โอวรุฒนี่แหละ
เนี่ยมันก็ต้องเป็นโอวรุฒแน่นอนเลย
เป็นพิธีกรด้วย
มันก็เริ่มเป็นข่าวขึ้นมา
ครับ
ก็คือ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย แฟนผมเนี่ยท้องไปตั้งแปดเดือนแล้ว
ภรรยาคนนี้เป็นเป็นใครฮะชื่อจริง
ชื่อน้องเก๋นะครับ
ชื่อเล่นน้องเก๋
ชื่อจริงชื่อเจษฎาวันจันแตง
เจต จากเจษฎาวันจันแตงครับ
เป็นคนเพชรบูรณ์นะครับไม่ใช่เชียงใหม่นะครับ
เป็นคนเพชรบูรณ์ปัจจุบันอายุเธอ
ยี่สิบสามปีครับ
สามีเธออายุ เท่าไหร่
ทำไม
อายุเท่าไหร่
สี่สิบครับ
สี่สิบห่างกันสิบเจ็ดปีครับ
สี่สิบ ห่างกัน
ครับ
ก็เป็นอายุที่ที่กำลังดีนะไม่ไม่มากไม่น้อยเกินไป
ไม่มากครับสิบกว่าปี
เอาละครับผมว่าห่างกันเยอะนะครับ
โอ้ยไม่คุณลองคุณลองไปเจอเออบางทีบางครั้งนะคุณไปเจอพวกเอ่อสามีที่อายุสักห้าสิบห้านะครับคุณลองถามสิภรรยาเท่าไหร่
ครับ
บางทีสามีห้าสิบห้าเนี่ยภรรยาเนี่ยสามสิบสามยังมีเลยนะ
ภรรยาผมแล้วกันภรรยาผมอายุอ่อนกว่าผมยี่สิบสองปี
น่ะเห็นไหม
กันเทพ
เอาไม่นี่จริงๆ
ไม่ใช่ เวลานี้จะแก่เท่าผมแล้ว
เอา
เพราะฉะนั้นการที่โอมอายุ
อะไรครับ
อายุ
สมควรแล้ว
สมควรแล้วพอพออายุแก่มากเนี่ยภรรยาก็จะแก่ทัน
อ่า
ปัจจุบัน
ถูกแล้ว
คุณเก๋ทำอะไรฮะ
เอ่อปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำอะไรฮะตอนนี้ผมให้อยู่บ้านเฉยๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับเคยทำงานจริงๆแล้วเนี่ยคือทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเคยทำงานไหมครับ ครับ
แผนกเอ่อต้อนรับ
แล้วทำไมไม่เข้าโรงพยาบาลนั้น
ตอนนั้นน่ะมันใกล้ผมทำงานอยู่แถวแถวเนี้ยแถวลาดพร้าวเนี่ยครับ
ครับ
โรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นพอดี
ครับ
ผมก็เข้าเข้าออกออกก็ไปเจอพอดี
เราไปเจอในสุดก็
จากนั้น ครับ
เป็นแฟนเรา
ก็แปดเดือนครับ
สองปี
ดีใจไหมฮะที่จะเป็นพ่อคน
ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าคือจริงๆเราไม่ได้วางแผนที่ที่ที่จะมีกันนะฮะแต่พอมีแล้วเนี่ยมันก็อุ้ยก็ตกใจแต่พอมีแล้วเนี่ยอ่ะ
ครับ
ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราเองเนี่ยก็อายุเท่านี้แล้ว
ฮะ ครับ
ก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งที่ เรายังไม่คิดจะมีไม่คิดจะมีเนี่ยไปคิดอีกทีเนี่ยสี่สิบกว่าห้าสิบ ลูกประมาณสักยังไม่เลยพ่อตายแล้ว
โอ้โห
ก็เลยคิดว่าอ๋อถ้ามีก็ก็ดีเหมือนกันมีแล้วถ้ามีแล้วก็โอเค
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าทันใช้
ตั้งใจเลย ทั้งใช้แล้ว
อ่า
นะฮะ
ตอนแรกที่คุณรู้ว่า น้องเขามีครรภ์
อือฮึ
คนแรกที่คุณไปบอกเลยคือใคร
คุณแม่กับคุณพ่อผมผมว่าโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งเต้นไปถึงได้ไหมโทรบอกแหละ
เออ คือเราเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่จะเอ่อตอบกลับมาจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มันจะเป็นอะไร จะบอกไปเสร็จปุ๊บจะกลับมาไอ้บ้าแกไปทำกระท้องที่ไหนก็ซวยเหมือนกัน
อ๋อ ก็คิดเหมือนกัน
หรือจะโอ้ยดีใจด้วยลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ตกลง
จะดึงเชงอยู่นาน
เอียงสะท้อนประมาณไงฮะ
ผมก็พูดเออคุณย่า แม่ก็อะไรล่ะคุณเรียกฉันย่าอะไร
อ่า
ก็เป็นคุณย่าแล้วไง
นี่แหละเนี่ยอึ้งนะฮะ
คุณย่าอะไร
อ่า
มีหลานแล้วนะจริงอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องมาโกหกฉันหรอกอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ
ก็คงจะมีการซักไซ้ไล่เลียงว่าแล้วและลูกสะใภ้เป็นใคร
อ่า
ใช่ไหมฮะ
เอาเออรู้จักอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอ
อยู่แล้วก็คือแค่แค่ตัวไปบอกเฉยๆว่าคุณย่า
ครับ อย่างนั้นก็แสดงว่าคุณโอไม่ได้ปิดบังอะไรใคร
ไม่ปิดนะฮะ
กับกับภรรยาเลย
กับน้องคือชื่อน้องเก๋ผมเรียกน้องเก๋เลยก็ได้
น้องเก๋เนี่ย
ตั้งแต่คบกันมาผมก็ไปเที่ยวไปเชียงใหม่กันไปพัทยาไปลงเรือขณะที่ท้องอยู่เนี่ยผมก็อย่างที่บอกก็คือพาไปโรงพยาบาลทุกครั้งที่ไปอุลตราซาวด์
ทำไมถึงชอบเก๋ครับ
คืออย่างแรกนะครับผู้ชายเนี่ยมองผู้หญิง
อ่าอย่างแรก ครับ
ก็ต้องที่หน้าตาก่อน
แน่นอนครับ
เจอเขาวันแรกนี่ตาเขาแป๊วมากเลย
อืม
ก็คือชอบเขาแล้วล่ะที่หน้าตา
เอ็กเลย
และที่ชอบที่สุดก็คือเขาไม่ขี้บ่น ไม่บ่นไม่จุกจิกคือเขามีเขาก็ถามผมนะว่า
แล้วเอาอะไรมา confirm ว่าจะไม่บ่นไปตลอด
แต่ทุกวันนี้เขาก็ไม่บ่นอ๋อ
จะไม่บ่นไปตลอด ถ้ายังทำตัวเหมือนเดิมก็อาจจะมีบ่นบ้าง
เหรอ
เออ
แล้วจะจัด พิธีมงคลสมรสหรือไม่อย่างไร
ตอนแรกเลยที่รู้ว่าท้องมาตอนสามเดือนนะฮะ
ครับ
ถามว่าจะถึงขั้นไปแต่งเลยไหมเนี่ยก็คง
ตามน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำครับ
เพราะผมดูจากจาก เอ่อประสบการณ์ที่ผ่านๆมา
ที่ไปงานใครแต่ใครมา
ที่ไปงานใครต่อใครมานะโดยเฉพาะนักแสดง
อ่าเป็นไงครับ ฮะ
นักแสดงที่มีชื่อเสียงต่างๆนะฮะหลายๆท่านแต่งกันไปปุ๊บเนี่ยเสียเงินกันไปสามล้านสี่ล้าน ไม่เห็นได้อะไรกลับมา
ก็อยากจะแนะนำในฐานะเป็นประธานมูลนิธิอนุรักษ์พัฒนาภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะ
ครับ
ก็แต่งง่ายๆเนี่ยถ้าทางพุทธเป็นชาวพุทธก็แต่งตามคติพุทธประหยัด
ดี
แต่ถูกวัฒนธรรมประเพณีและศาสนา ผมผมผมอันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับ
ดีครับผมว่าดีเลยครับ
ครับ น้องโอมีความกังวลไหม ต่อไปนี้ได้เป็นพ่อคน น้องโอมีความกังวลไหม ต่อไปนี้ได้เป็นพ่อคน
ไม่ไม่มีเลยนะฮะผมว่าผมพร้อมที่จะจะดูแล ทั้งทั้งภรรยาและทั้งลูกเพราะว่า มันเหมือนกับมีแบบฝึกหัดมาให้เราทำไปแล้ว
อืม
เพราะว่า เพอิญคือตอนเนี้ย ก่อนที่ผมจะมีมีทราบข่าวว่าผมมีลูกเนี่ยเพื่อนผมเนี่ย ก็ท้องลูกแฝด
ครับ
สองคนน่านฟ้ากับน่านน้ำ
ฮะฮะฮะ
ซึ่งเป็นหลานที่ผมเลี้ยงมากับมือ
ครับ
ตั้งแต่แบบเบาะจนปัจจุบันนี้คืออายุหนึ่งขวบ
ครับ กำลังจะบอกว่ามีความชำนาญมีความรอบรู้พอสมควรในการเลี้ยงดูลูกที่จะเป็นลูกของเราก็เลยไม่ไม่กังวล
ได้เลย ครับ ครับไม่กังวล
เป็นผู้หญิงผู้ชายฮะ
ผู้ชายครับ
ไปอัลตราซาวด์มาแล้ว
นี่ไง
บอกว่าตั้งชื่อเล่นแล้ว
ชื่อน้องแอร์บัสครับ
หมอกำหนดวันคลอดหรือยังฮะ
เอ่อวันนี้ก็คือวันอังคารใช่ไหมฮะก็อีกประมาณสักสิบวันนี่แหละครับเฮ้ยยังไม่ได้ดูนี่เลยอ่ะ
อะไร
อุลตราซาวด์สี่มิติ
ดูสิกำลังจะดูจะให้ดูอยู่
นี่ อันนี้เป็นอุลตราซาวด์แบบสี่มิตินะครับ ก็เป็นเคลื่อนไหว
ตรงไหนเป็นหัวตรงไหนเป็นหัว
อันนี้หัวฮะหัวหัววิตาเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะชัดกว่านี้นะครับเดี๋ยวสักพักนะฮะ
อ๋อ ครับ
มือไปมือมาวางอ๋อ
ไอ้มือมือมาอยู่ที่หน้าแล้วครับหน้า
นั่นมือเขาเลยเหรอฮะไม่ใช่
มือ
วางนี้วางนี้
มืออยู่ที่ขมับอะครับ
เออวางในหัว
อ๋อครับ อันนี้คุณคุณโอต้องจดบันทึกวันนี้ไว้นะแล้วพอลูกโตบอกว่าลูกเนี่ยได้ออกโทรทัศน์ครั้งแรก
อืมตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยเนาะ
กับ กับคุณลุงดำรง
จริงๆนะ
เป็นเด็กคนแรกที่ออกโทรทัศน์ตั้งแต่อยู่ในท้อง
เออดูจมูกสิดูจมูก
ใช่ไหมฮะจดวันเดือนปีไว้ว่าเขา
โด่งมากเลยนะ
แล้ววันนั้น วันที่ไปตรวจวันที่เท่าไหร่ได้ออกอากาศให้คนเป็นล้านๆเห็นเอ่ยชื่อโฆษกคุณลุงดำรงพุทธานด้วยนะฮะ
อืม อ่าได้ออกกับคุณลุงดำรงพุกตาลด้วย
ครับ
สุขภาพของน้องแอร์บัสตอนนี้เป็นไง
หมอว่าไงหมอว่าสุขภาพ
แข็งแรงครับแข็งแรง
อ่า
เคยคิดเล่นๆไหมหรือคิดจริงๆคนเรามันชอบวาดฝันว่าอยากให้ลูกเป็นอะไร
ก็นัก
ไม่ไม่เกี่ยวกับเพศนะฮะเป็นหมอออกเป็นอยาก
นักบินนะ
อ่ายัง
เป็นนักบิน อ๋อ
ว่าตัว
ไงก็เครื่องบิน
ตัวเองไม่ได้เป็นก็ขอให้ลูกเป็นก็ยังดี
อ๋อไปชดเชยที่ลูก
ตั้งชื่อจริงคิดไว้ยัง
อาณาจักรครับ
อ๋อเหรอ
อ๋ออาณาจักรโอ้โห
ชื่อจริงชื่ออาณาจักรอืม
ครับ ไอ้คุณวรุษหลังจากออกรายการผมแล้วสักสองสามเดือนเนี่ยได้ข่าวว่า เกเรเกตุงหน่อยๆมารายการบ้างไม่มารายการบ้างครับแล้วมันมันมีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนั้น
มันมีหลายๆอย่างนะครับบางทีเราก็คือเรื่องของแฟนเราด้วยนะครับที่แบบว่าเราก็นั่งคิดว่าเอ้โห นี่เรากำลังจะมีลูก
อืม
เรากำลังจะมีภาระอะไรเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
ซึ่งในปกติแล้วเนี่ยในชีวิตผมเองเนี่ยผมก็มีภาระ มากมากอยู่พอ
มีภาระอะไรนะเมื่อเป็นโสดครับเป็นตัวคนเดียว
ภาระของเขาเรียกว่า คนที่ผมต้องดูแล คือผมผมเองเป็นโสดแต่ว่า
ครับ
ต้องดูแล
มีอะไรที่ผมบริวารหรือ
บริวาร
ญาติพี่น้องบริวาร
ว่าญาติพี่น้องที่ผมต้องรับผิดชอบเยอะมากดูแลหมายถึงว่า
สรุปว่ารายได้รายได้ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยต้องหมดไปกับการ
หมดไปกับ
ค่าใช้จ่ายกับ
ค่าใช้จ่ายเหล่านี้
ครับ
นะฮะแล้วก็ภาษีอีก ภาษีที่ต้องจ่ายอีก ภาษีสรรพากรที่ผมก็ต้อง
หมายความว่าภาษีค้างจ่ายอยู่หรือไงครับ
ทำไม
ค้างจ่ายอยู่
อืม
ประมาณเท่าไหร่ครับ
เป็นเป็นล้านครับเป็นหลายหลายล้าน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือต้องผ่อนอยู่
ก็คือพลาดไปไม่ได้ทำเป็นนิติบุคคลหรือไม่มีใครแนะนำ
ไม่มีใครแนะนำด้วยตอนนั้นเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือตัวคนเดียว
นะฮะเพราะว่า ครับครับ
ในช่วงนั้น
แล้วมีเรื่องอีกเรื่องอื่นอีกไหม
ก็ ก็คงเป็นเรื่องของสุขภาพด้วย
เออ
นะฮะแล้วก็อย่างคือ คือเป็นคนอย่างเงี้ยคือหนึ่งก็คืออย่างที่บอกคือเป็นคนตัวคนเดียว
ครับ
คิดอะไรคนเดียวด้วย
ฮะ
ไม่ปรึกษาใคร
ครับ
คิดอะไรคนเดียวไม่ปรึกษาใครทำอะไรคนเดียวไม่ค่อยปรึกษาใคร
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดภาวะช่วงนึงที่ คิดอะไรเอ๊ะจะทำยังไงดี มันคิดคิดเสร็จแล้วมันก็หลุดไปเลย หลุดปุ๊บมันก็ไปเลย
ไม่มาทำงานเลย
ไม่มาเลยไปเลยหายไป
หายไปเลยครับ
ฮะ
เลย
ไปไหนตอนนั้นไปไหน
ส่วนมากผมจะไปไหนไม่รอดแล้วครับคุณอยู่ในทะเลนั่นแหละครับ
ที่ไม่อยู่เพราะเตลิดเปิดเปิงไปมันหาทางออกไม่ได้หรือไงฮะก็ไม่ได้แจ้งมาทางสะบัดช่อว่าจะไม่มาละ
ก็ไม่ได้แจ้ง
ตอนนั้นหลุดไปเลย
หลุดไปเลยคือตอนนั้นมันไม่คิดอะไรแล้วฮะมันคิดอะไรไม่ออก
ครับ ครับ
มันคิดอย่างเดียวว่าจะหนีออกไปยังไงออกไปให้มันไกลออกไปให้ให้มันอยู่คนเดียวโดยที่ไม่ต้องมีใครมายุ่งเกี่ยวกับฉันไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของฉันอะไรอย่างนี้
ต่อไปนี้คงไม่ทำแล้วมั้งมีลูกแล้วนี่
คงไม่แล้วล่ะครับแล้วตอนนี้ผมว่าทุกอย่างมันก็มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วด้วย
ครับ
นะฮะจากไอ้ที่เราหนีหนีหนีปัญหาหนีปัญหาหนีปัญหาเนี่ย
ยิ่งหนียิ่งเจอ
หลังหลังๆนี่คือกลับมาแล้วก็ชนมัน
อ่า
สู้ปัญหา
วิ่งชนวิ่งชน
ครับ
แล้วก็คิดว่า
สู้ปัญหาใช่ไหม
ก็คิดซะว่าเออ ถ้าเราไม่ชนมันวันนี้ไม่สู้มันวันนี้ มันก็ต้องชนวันหน้าแล้วหนักกว่าเดิม ก็ชนมันซะวันนี้
อืม
อย่างภาษีเนี่ยเคยหนีหนีหนีไม่ยอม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  สุดท้ายก็อ่ะยอม ทุกวันนี้คือผมต้องผ่อนภาษีเดือนละเจ็ดหมื่นห้า
อืม
ผ่อนค่าภาษีไป นะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเงินทั้งหมดก็คือค่าใช้จ่ายที่ผมจะต้องมาเอ่อรับผิดชอบมาเลี้ยงดู คนในในครอบครัวผมในชีวิตผมทั้งหมดอีกยี่สิบคน
ครับมันมันมีคำกล่าวของฝรั่งก็บอกว่าโลกนี้ มันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยปัญหา
ครับ
คนที่แก้ปัญหาได้คือคนที่ฝรั่งก็ใช้คำว่า survive คือจะอยู่รอด
อืม
เพราะฉะนั้นต้องต้องเข้าไปสู้กับปัญหาไง
ครับ
ก็ขอ อำนวยพรให้คุณเก๋นะฮะคลอดลูกออกมา พร้อมๆกันคือสุขภาพพลานามัยแม่ก็ดี แข็งแรงลูกออกมาก็แข็งแรงแล้วก็ให้เป็น บุคคลที่มีคุณภาพในอนาคต ต่อครอบครัวประเทศชาติบ้านเมือง ขอให้เป็นเด็กดีก็พอใจแล้ว
ครับ
สำหรับคนสมัยนี้นะครับก็ขออวยพรครับ
ขอบคุณครับ
อ่า โชคดีจริงๆเลยครับโอ้
อืมแหมวันนี้นะครับเราก็
ตกลงใครกล่าวปิดรายการรายการ
ใช่ครับสินี่สิงงอยู่ว่าระหว่างพิธีกรกับแขกรับเชิญวันนี้เป็นวันแรกครับที่แขกรับเชิญ จะกล่าวขอบคุณพิธีกร
ต้องขอบคุณครับเรา
ใช่ไหม
ใช่ครับขอขอบคุณนะครับพิธีกรกิตติมศักดิ์ของเรานะครับคุณอาดำรงพุทธานะครับ
ขอบคุณครับผมผมก็ขอนิดนึงสำหรับผู้ชมคนไทยที่ชมอยู่ต่างประเทศเจอกันก็มาทักทายคุยกันเรื่องโอ้สนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะชอบครับเวลาไปต่างประเทศแล้วคนก็บอกโอ้ดูรายการนู้นรายการนี้ครับ
ครับ ช่วงหน้านะครับสะบัดช่อชวนชิม